สาวๆ รู้ตัวหรือเปล่าว่า กาแฟแก้วโปรดของคุณที่ดื่มในทุกๆวัน มันอาจทำให้คุณอ้วนได้ กาแฟนะครับเป็นเครื่องดื่มสุดฮิตสุดโปรดของใครหลาย ๆ คน โดยเฉพาะคนยุคใหม่ในตอนนี้นะครับ ตื่นเช้ามาก็ทานกาแฟแล้วหันไปทางไหนต่อไหน ก็มีแต่ร้านกาแฟเต็มไปหมดคนเลยนิยมดื่มกาแฟกันมากขึ้นครับ โดยปกติแล้วนะครับเห็นคุณผู้หญิงเนี่ยชอบดื่มกาแฟนะครับก็ต้องมีควบคู่กับวิปครีมไปด้วย รู้ตัวหรือเปล่าครับว่าวิปครีมที่คุณกินไปเนี่ยแคลอรี่ 500ถึง600 ต่อแก้วเลยนะ ยิ่งกินยิ่งสะสมไปเนี่ยยิ่งทำให้คุณอ้วนขึ้น แต่บางคนไม่ใช่แค่วิปครีมอย่างเดียวนะครับ มีทั้งขนมเค้ก ขนมปัง ขนมหวาน โอ้โห มากันแบบว่ารวมตัวกันมาเยอะๆ สะสมไปเรื่อยๆเนี่ยก็ทำให้คุณเนี่ยอ้วนได้ แล้วก็ทำให้สุขภาพคุณเสียด้วยนะครับ รู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณผู้หญิงเองเนี่ยนะครับ1วันของคุณเนี่ยพลังงานที่ต้องได้รับคือ 2,000 แคลอรี่นะครับ แต่คุณกินเนี่ยพวกกาแฟวิปครีมขนมเค้กขนมหวานไปแล้วเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยเป็นพันแคลอรี่ต่อแก้วเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเรามาปรับเปลี่ยนการดื่มกาแฟที่มันดีต่อสุขภาพดีกว่าไหมครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับเขามีกาแฟที่ดื่มแล้วเนี่ยดีต่อสุขภาพทำให้ไม่อ้วนด้วยครับ เพราะว่ากาแฟบางยี่ห้อเนี่ยเขาก็จะผสมเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรผสมโสมครับไม่มีน้ำตาล แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่อ้วนไม่มีไขมันอีกด้วยล่ะครับ ส่วนรสชาติของกาแฟนั้นเนี่ยรับรองว่าเขาอร่อยของเขาในตัวเองอยู่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่สาวๆนั้นจะมาเลือกดื่มกาแฟที่ดีต่อสุขภาพ ไม่ทำลายสุขภาพของเราด้วยบำรุงสุขภาพไปในตัวด้วยนะครับอ๋อแล้วกาแฟบางยี่ห้อนะครับเขาเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักกักไขมันสำหรับสาวๆที่อยากดูแลสุขภาพ อยากมีหุ่นทรงองค์เอวเป็น LS แบบนี้ก็ดูแลสุขภาพได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนใครนะครับที่สนใจอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับกับกาแฟ SS Coffee Plus สามารถติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ